บรรยากาศฝนฟ้ามันโอ้บรรยากาศในเมืองไทยที่จะเห็นแบบนี้วันนี้ฝนตกเห็นไหมฝนตกใช่แล้วโอเกี่ยวข้องอะไรกับการแข่งขันไปดูกันเลยไปดูไปดูกันก่อนไปที่เรียวเบียร์อ้าวสนับสนุนการแข่งขันโดยเรียวเบียรบรรยากาศเกมการแข่งขันอะไรนันี้ถ้าหากเราพูดถึงเรื่องฝนฟ้า ดีในเมืองไทยใช่ไหแบ็คกลาวของเราใช่ไหมท้องทุ่งท้องนาเนี่ยถ้าไม่มีฝนก็ไม่ขึ้นใช่ไหมแต่บางทีเราจะถ่ายหนังจะทำงานทำพิธีบางอย่างเราก็ไม่ต้องการฝนก็ไม่อยากได้ฝนตอนจะมาป๊อปต้องทำยังไงครับยกกองสิครับยกกองแต่บางทีจะต้องการถ่ายขึ้นมาปุ๊บมันก็มีประเพณีมีวิธีการแก้เคล็ดอะไรต่างๆแบบนี้นี่นี่แน่นอนแน่นอนทำไงฮะตะไครนี่ตะไคร้ครับตะไคร้นี่ปักทำกรต้มยำเลยครับไป นได้ย <ök> <architectural, S 1> ินว่าเขาต้องใช้สาวพรหมจรรย์ใช <IS> ่ไหมสาวพรหมจันจริงก็ผ่านวันนี้เกมของเรานี่สามสาวพรหมจรรย์ทั้งนั้นเลยพรมจันทั้งเลยมีสี่คนเลยอ่ะพรหมจรรันต้องการเร็ววันนี้เราจะปักตะไคร้กันเนี่ยมีแท่นอยู่3จุดไม่เห็นยากเลยก็ไปปัก ปักเสร็จก็เสร็จก็ไปตีระคังง่ายๆเลยแม่ดูจากเวทีแล้วเนี่ยมีหัวหกข้นขลิบกว่านั้นเนี่ยเมก่อเวลาเราไหว้น้ำมาเราเราไหว้น้ำเนี่ยเราพยุงตัวได้แต่คราวนี้เราไม่ไม้มมาแนบอกแล้ครับเอามาเอามาเป็นที่นั่งให้สามสาวนี่ยนั่งครับนั่งไปก่อนให้ดีครับแบบไหนก็ได้ใช่ไหมพี่แบบไหนก็ได้ให้เราอยู่ถือตะไคร้ให้ดีครับเพราะจะให้เป็นฝ่ายปักเพราะฝ่านี้เนี่ยนฝ่ายเป็น พราจันจไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่ต้องปักแล้วไม่ต้องปกังปกแล้วเป็นฝ่ายรากไป <c oughs> อันนี้สาวพรมจันจร <c oughs> ค <c oughs> รับจีบบอกทำไมมันเล็กมันจะเท่าบั้นไทยไป <inf> e ไดนลากไงหลาลากไงแล้วไม่มีเชือกไม่มีเลยอดีน,นี้จะมีเชือกมาครับทางด้านนี้ประคองตัวให้อยู่น <c oughs> <อ>ี่เขาเป็นสาวนะประคองเขาดีๆแล้วลากไปจุดแดงนะเป็นจุดแรกนี่นี่มีลูกศรไปตามทางให้ถูกต้องแล้วท่านก็ลากเข้าไปผ่านจุดที่เป็นแท่นเนี้ยก็ปักตะไคร้ลงไปสาจุดพอจุดที่3จุดปุ๊บปล่อยเชือกได้

วันนี้ใครก็ได้เต็มๆทั้งนั้นสาวหมดเลยอ่ะวันนี้ใครก็ได้แต่นี่เลือกปั๊บนี่เหมือนลุงกับหลานอบอุ่นอบอุ่นโอ้บ้ากูบอกอะไรกันไม่ได้เนี่ยลูกลุงกับหลานนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนลูกสาวพ่อกับลูกพ่อกับลูกเนี่ยลุงกับหลานพ่อกับลูกนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเหมือนลูกเด็กใต้หลัง เวลาน้อยที่สุดนะฮะปักตะไคร้เสร็จข้อระคังจะเป็นผู้ชนะคู่แรกใครครับใครก่อนผมเลเเงลยผมเลยไปจิ๊บไปอ้าวยกให้เลยครับยกให้เทมันเข้าผมนั่งเนี้ยนะฮะผมเป็นคนลากฮะแขนเขาดูว่าแขนเขาไม่สบายอยู่นะขาโอ้โหทั้งขาทั้งแขนวางแผนได้ดีครับลากดีๆนะหลัต้องวางแผนเออเอกชันเลยยอมแพ้ซะอยากแข่งเนี้ยโอ้ยตั้งแขนตั้งขาตั้งทไมตั้งขาด้วย เอาแล้วเจ้าที่ตรวจสอบครับไหวเปล่าเหรอหรือจะไปมัดมัดมัดเอีวนี่ถามว่าทางนี้ไหวคุณจะไหวไหมครับคุณจะไหวไหมครับไหวไหวไหวพร้อมครับจับมันนะไปเรื่อาละครเรื่อาละครับไปนะครื่องละครับไไปด้ครื่องดะครับเรื่องละครับ แผลแต่ต้องเพิ่มมีน้ำแล้วก็ไปางแล้วลื่นหน่อยแล้วตัวหน่อยนี่เต็มพื้นที่เลยนะฮะมันก็จะลื่นไปลื่นมาลื่นมาลื่นไปก็ถือว่าใช้ได้เป็นไงประคองมาแล้วก็ล้มหลายทีนิดๆดหน่อยสุดท้ายก็พอได้ใช้เวลาไปนะครับเมงนาทีสามสิบแปดวินาทีอันนี้เป็นตัวตั้งแล้วนะฮะถ้ามากกว่าก็จบไปเลยถ้าน้อยกว่าก็เป็นตัวตั้งใหม่เชียร์ก่อนเลียร์ก่อนเลยเลียร์ครับเคลียร์ครับพร้อมนะครับ จตตกลงปรึกษาคุณคริสคุณมัมเอานะฮะเชิญเลยนะถืออย่างเดียวถืออย่างเดียวถึงปั๊บปักถึงปั๊บปัก yes, ถึงปั๊บปักตั้งหลักให้ดีให้บาลานซ์กับเวลาดึงกันให้บาลานซ์กันโอโหเมื่อกี้นี่ไม่มีหลักป๊แป๊ะบป๊ะแปะเห็นแบบอย่างไลยได้เปรียบใจจริงจะบอก้องคิดว่าพอเรื่อปั๊บเนี่ยะปัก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 เลยแลทำไมไม่ทำมาทำไมไม่ได้เอาละเห็นแบบอย่างแล้วนะฮะคุณมัมพร้อมนะครับ นาทีสามสิบแปดวิเป็นตัวตั้งสามตำแหน่งพร้อมไปแล้วนะครับเอาละครับ โอ้โหนี่เป็นเกรงใจน้องเลยดึงแบบโอ้โหนี่เอาเต็มที่เลยโอ้โหมันดึงเก่งมากทำไมไม่ไม่ให้มันบาลานซ์กันกับที่นั่งอะลูกทำยังไงบาลานทำยังไงอ่ะบาลานซ์ทำยังไงยังบาลานซ์ไม่ทันเลยค่ะมันถลายไปก่อนแล้วยากกว่าที่เห็นนะอะไรนะยากกว่าที่เห็นเหรอตัวอเล็กซ์ตัวเล็กซ่เกงไกกันเลยนะเจ็บเจ็บป่ะ ไม่เจ็บปะคะเหรอตัวเขาแลกโอ้โหตัวนี้เวลานะฮะของเก่านาทีสามสิบแปดเจ็บก้นปะนี่แผนโบราณเก่าเจ็บไห้วคะเจ็บป่ะฮะนวดให้มันหายเคล็ดหายอะไรนี่เรียกลุงนี่เหรออะไรนะลุงหลานไงเรียกพี่ได้ไหมเวลาคุณทิ๊บคุณเทคนนาทีสามสิบแปดนะฮะคุณคิพคุณมัมหนึ่งนาทีเจ็ดวินาทีนะครับชนะเราแล้วครับ เลี้ยคู่สดท้ายตัดสินแล้วครับออเวลาดีเวลาดีถ้าคุณน้งนะฮะแล้วน้องน้อยนี่น้อยกว่า1นาที7มีโอกาสแล้วน้องนี่แบบน้ำหนักตัวดีนี่ึเอาอย่างเร็วได้คู่ผมนี่น้องน้อยบอกขอไม่นั่งได้ไหมแบบยืนแล้วก็แบบอย่างงี้เลย พี่กิดเป็นงานจบแต่มีสิทธิ์นะทำยังไงก็ได้เขาสวยสมุไรอ่ะท่าทางแต่ตีรงกายก็ได้เขาสวยสมุไรอยู่แล้วเออท่าทางจะไถไปได้เลอะาได้เปรียบนี่โอ้ยไอ้คนนี้แหละไอ้ทางคนนี้แหละเห็นมความมั่นทางคนนี้แหละอย่าลบความมั่นคงเนี่ยแกดี ลับมายืนได้ต้นงนี่แหละเอาละเอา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 เอไม่ลื่นเลอันนี้แน่นนะหลายๆทบหลายๆทบพอแล้วม้าเน้มจะลื่น ้โน้เลยต้องดันเลยไงพร้องจับไห้มันเลยนะปืดเดียวไปนน่นเลยนะไปแลวนะครับไปเข้า ทองโอ้โหปักหลักแน่นเลยแน่นเลยพูดมาเลยหนองพูดมาเลยเขามีปัญหาอะไรรึเปล่าทำไมดันแล้วไม่ยอมไปแน่นน้องเขาหรือเปล่าน้องก็ดันสามทีแล้วก็พลบกผลักผพูดมาเลยมีปัญหาอะไรทำไมไม่รีบข้าวขึ้นมาทางด้านนี้แล้วทำไมปล่อยน้องเขาลงมาพูดมาเลยคุยกัแบ้างใช่ เขียร์หน่อยดิทต่ไมไม่ยอมพูดอะไรเลยพูดกับพี่เขาหน่อยดิอพูดหน่อยดิโอ้เต็มเต็มเลยปล่อยให้น้องร่มดิบังเอิญเขาไม่เห็นสารอยู่สารนุ้ยมิหน่ะสามสี่ครั้งลบผับผับผับอยู่นี้พูดมาเลยครับสงสารน้องเขาไม่เขาดันขึ้นเนี่ยแปะตึ๊งแปะตึ๊งกระดานตรงนั้นน่ะลงสามสี่ทีนะถ้าพี่เป็นกระดานได้นะพี่จะไปรองรับเลยนะเนี่ย แหม่หน้าก็พออย่างนี้ก็แบนพออยู่แล้วไปรับอีกก็ตายเลยเป็นห่วงเป็นห่วงรักกันชอบกันยอกหยอกยอกผูดจากใจเจ้งเป็นห่วงเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวโมโหแล้วแจกซองกระถิ่นซะนี่ไม่ต้องโมโหได้มาแล้วของคุณพิสคุณหม่อมี่ต้องการนาทีเจ็ดใช่ไหมฮะคุณนุ้ยคุณนองนาทีสามสิบสามนะครับไม่ทันนะครับโอ้เสียดาย เราไปหกไปนั้นตรงแ้นั่นแหละเจอภูเขาเข้านะอ้าว้อนนี้นะคะคุณคริสก็เลยได้เป็นหนึ่งคะแนนนะคะ